เทศบาลเมืองศรีราชาครับได้เปิดโครงการสูงวัยใจเกินร้อยโรงเรียนสูงวัยวิทยาสร้างเสริมสุขภาพสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้สูงอายุครับ นายฉัตรชัยทีมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาเป็นประธานเปิดโครงการสูงวัยใจเกินร้อยโรงเรียนสูงวัยวิทยา ทั้งนี้จากการสำรวจข้อมูลประชากรผู้สูงอายุเทศบาลเมืองศรีราชาครับ พบว่าในปีพ.ศ. 2567 เนี่ยมีผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปอยู่ 4,609 รายของประชากรทั้งหมดในพื้นที่ แล้วก็ยังพบอีกนะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยสามารถทำคุณประโยชน์ต่อสังคมควบคู่ไปกับคนรุ่นหลังและเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตในอนาคตอย่างมีความสุขเพราะว่าผู้สูงอายุถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของสังคมที่มีคุณค่ายิ่งเนื่องจากผ่านประสบการณ์มามากครับเคยเป็นกำลังสำคัญของสังคมมาก่อนแล้วก็มีความรู้มีทักษะอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นวิถีชีวิตดั้งเดิมและก็ยังได้ทำคุณประโยชน์แก่สังคมมาแล้วมากมายจำเป็นอย่างยิ่งครับที่คนรุ่นหลังเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญในการยกย่องให้การดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งด้านสุขภาพจิตสุขภาพกายเป็นการเชิดชูเกียรติให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขเทศบาลเมืองศรีราชาครับก็ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาครับเพื่อให้เกิดโรงเรียนสูงวัยวิทยาเทศบาลเมืองศรีราชา ก็เพื่อให้ผู้สูงอายุนะครับมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีมีสังคมผู้สูงวัยที่เกื้อกูลกันและมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาที่ส่งผลต่อความภาคภูมิใจในคุณค่าทางจิตใจเป็นการสร้างเสริมสุขภาพสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ยังสร้าง ให้มีทัศนคติที่ดีต่อการดูแลตนเองด้วยเป็นการดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่าไม่เกิดความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวจากการถูกทอดทิ้งให้อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัยสูงอายุและการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมตามช่วงวัยเกิดทักษะครับในการใช้ชีวิตรวมถึงส่งเสริมการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุให้เข้มแข็งสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้กับผู้สูงอายุในชุมชน ของแต่ละคนเองได้ครับ